รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับพี่อนายสองซี้ตีหนังนะครับผมวันนี้พี่อนายอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับผมมาอัปเดตหนังกันประจำวันที่ 24 และ 25 ธันวาคม 2568 จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนเข้าฉายกันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นสัปดาห์แรกกับภาพยนตร์เรื่องอนาคอนดาเลื้อยสยองโลก ซึ่งจะเข้าฉายในวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ กับเรื่องราวของเพื่อนสองคนนะครับผมชักชวนกับกลุ่มเพื่อนที่เหลือนะครับผมนำแสดงโดยพอลรัตและแจ็คแบล็กนะครับผม ชักชวนกัน หาเงินมาลงทุนเพื่อที่จะสร้างภาพยนตร์นอกกระแสเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเกี่ยวกับงู แต่ปรากฏว่ามีปัญหาระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ เนื่องจากงูที่นำมานั้น เกิดประสบอุบัติเหตุนะครับผม ตุยระหว่างถ่ายทำ จนกระทั่งพวกเขาจึงจำเป็นต้องไปหางูตัวใหม่มา ซึ่งปรากฏว่างูที่เจอนั้นเป็นงูจริง และกำลังจะมาเล่นงานพวกเขาแทน งานนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไร ใครกันแน่ที่จะโดนเล่นระหว่างทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์สุดป่วนหรืองูอนาคอนดามาร่วมลุ้นกัน วันพุธนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องต่อมาซึ่งจะเข้าฉาย 25 ธันวาคมนี้ต้อนรับวันคริสต์มาสกันเลยทีเดียวกับหอแต๋วแตกแหกหลีหูนะครับผม เมื่อวันหนึ่งนะครับผมไทเฮาโดนลอบปลงพระชน จึงทำให้ ทางราชสำนักจึงจำเป็นต้องหาคนที่หน้าตาใบหน้าคล้ายไทเฮานะครับผม ซึ่งบังเอิญเจ๊แต๋วก็ได้เป็นผู้โชคดีนะครับผมให้มารับหน้าที่อันสำคัญยิ่งในครั้งนี้ งานนี้ต้องมาร่วมลุ้นกันว่าจะอลหม่านอลเวงขนาดไหน หอแต๋วแตกแหกหลีหู สาวกหอแต๋วแตกไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ผลงานการกำกับของคุณพจน์อานนท์รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮาหลอนสนุกดราม่าจะเต็มครบทุกรสชาติแน่นอนครับ หมายเหตุประเทศไทยคือไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมรอติดตามชมได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นการคลายเครียดรับวันคริสต์มาสกันเลยนะครับ สุดยอดมากๆครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทุกคนรอคอยกับภาพยนตร์เรื่อง สปันบ๊อบ The Movie ภารกิจตามล่าสปันบ๊อบนะครับผม เรื่องราวของสปันบ๊อบที่อยากจะเป็นพี่กับพี่เบิ้มสปันบ๊อบอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ต้องมาร่วมลุ้นกันว่าจะได้ทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ และจะได้เป็นพี่ได้สมความปรารถนาหรือเปล่า งานนี้สาวกสปันบ๊อบไม่ควรพลาดติดตามชมให้ได้ในโรงภาพยนตร์ครับ รับรองได้เลยว่าสนุกตื่นเต้นได้ข้อคิดคติสอนใจแน่นอนครับ กับแอนิเมชันที่หลายคนรอคอยและภาพก็สวยงามมากๆด้วยนะครับผม ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมสาวกสปันบ๊อบไม่ควรพลาดเลยนะครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์แอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่องเจ้านะครับผม เมื่อความรักและปาฏิหาริย์นำพาพวกเขามาพบกันที่นี่ งานนี้ต้องมาร่วมลุ้นกันว่าความรักและปาฏิหาริย์จะดลบันดาลพวกเขาให้มาพบกับอะไรบ้าง และจะโลกของแห่งการผจญภัยของพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้ในภาพยนตร์วันพฤหัสบดีนี้ครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์แอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมซึ่งสัปดาห์นี้สาวกแอนิเมชันไม่ควรพลาดเลยนะครับผม กับภาพยนตร์เรื่อง Dreams Animal the Movie นะครับผม เมื่อขนมที่พวกเราชื่นชอบได้มาโลดแล่นในจอภาพยนตร์ งานนี้ต้องมาร่วมลุ้นกันว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกมาเป็นแบบไหน ความรักการผจญภัยมิตรภาพของพวกเขาเหล่านี้จะเป็นอย่างไร จะลงเอยแบบไหนติดตามชมได้ในโรงภาพยนตร์ครับ ต้องบอกเลยว่าภาพสามมิติน่ารักมากๆเลยสำหรับ Dream Animals นะครับผม และเขามาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วไปติดตามชมได้พฤหัสบดีนี้ครับ และภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง Love นะครับผม เมื่อความรักกับคนแปลกหน้านะครับผมการนัดบอดและความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปตามแผนที่เราต้องการไว้ มาประดังประดาเข้ามาในชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ จะลงเอยอย่างไร และจะทำให้ความรักของพวกเขานั้นไขว้เขว หรือจะสำเร็จสมความปรารถนา และนี่คือภาพยนตร์เข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับผม พี่นายต้องขออวยพรทุกท่านนะครับผมเนื่องในเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับผม ขออวยพรคริสต์มาสล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะครับผม และก็ขอให้ดูหนังให้สนุก enjoy your show enjoy your popcorn enjoy the movie นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พี่RNAIในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ